เฮ้ยนะสวัสดีกันด้วยนะวันนี้ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Blue Fire Gamer กันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น Minecraft นะผมก็จะมาสอนทำรูปภาพนะทำรูปภาพเท่ๆนะ ก็เมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปไปก็ขอโทษด้วยนะก็คือมีงานยุ่งนะฮะถ้าเกิดใครอยากได้เฟซถ้าเกิดใครอยากจะรู้ Facebook ผมนะก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะเผื่อว่าผมจะบอกว่าผมไม่ได้ทำคลิปลงตอนไหนนะฮะ ก็ ใครอยากสมัครน้องๆ fan art นะฮะคือน้องๆ fan art ก็คือแบบวาดรูปส่งวาดรูปให้อะไรเงี้ยวาดรูปให้พี่ผมอะไรเงี้ยนะฮะก็มาสมัครได้นะฮะลิงก์เป็นกลุ่ม fan art อยู่ข้างล่างนะฮะ ถ้าน้องคนไหนสนใจก็มานะผมอาจจะเอารูปน้องๆมันลงด้วยนะฮะอาจจะบอกชื่อด้วยมั้งนะ <laughs> นะก็โปรแกรมถ่ายนี้มันชอบหลุดนะฮะหลุดตลอดเวลาผมเข้าเน็ตนะแต่ว่าเวลาเข้าเกมปกติไม่เห็นเลยนะฮะ เสียงเกมดังไปหรือเปล่าเอ้ยโอ้ยโทษด้วยนะฮะโทษด้วยนะฮะ นี่ผมปรับให้มีลูกศรตรงนี้ โอเคงั้นก็เราเริ่มมาเข้าอินเทอร์เน็ตดูเลยดีกว่าเนาะ ฝาก อ้าวเข้าผิดอัน นี่ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนี่มันไอ้นี่เอาอินเทอร์เน็ตไม่มี เข้าอินเทอร์เน็ตเลย แฟบอินเทอร์เน็ตมาแล้วจ้า นะลิงก์ของเว็บนี้ผมก็จะให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะใครอยากได้ก็ไปหากันเอาเองนะไป อยู่ใต้ล่างคลิปนะไปหาไปเอามาได้แล้วก็ไปทำได้นะก็มา อันดับแรกนะพอมาเป็นเว็บนี้นะฮะให้คุณเลือกรูปนะคุณจะเอารูปไหนนะฮะ โอเคนี่ไอ้ลูกศรเนี่ยโอเค ก็จะมีเลือกหน้าให้เลือกหน้าโดยจะเอาหน้าไหน นะผมก็จะเอาอันนี้นะนี่กดเข้าไปเลยนะฮะให้กดรูปไปเลยนะ ก็ผมก็กดไปแล้วก็รอแป๊บนึงเห็นไหมค้างเลยตอนนี้ อ้าว ฮะพอกดไปแล้วนะก็จะขึ้นเว็บนี้นะอีกเว็บหนึ่งนะ จะเป็นอย่างนี้เนาะก็หน้าตาคล้ายกันนะก็ แป๊บนึงได้ย่อส่วนก่อนโอเคก็รอเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็รอจนกว่าเว็บมันจะโหลดเสร็จนะฮะ ก็รอจนกว่ามันจะโหลดจนหน้าตรงนี้ขึ้นเห็นไหมหน้าตรงขาวๆเนี่ยนะมันยังไม่ขึ้นโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมฮะเห็นไหมจะเป็นสตีฟใช่ไหมให้คุณเลือกว่าคุณอยากจะเป็นคนไหนนะให้คุณกดคนนั้นงั้นผมอยากจะเป็นคนนี้ใช่ไหมอ่ะผมกดแล้วนะ แล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้เลือกเอกสาร นะผมก็ขอ ถ้าเกิดเห็นรูปพ่อผมก็ไม่ต้องตกใจนะแล้วผมเอง ออกมา เลือก skin ตัวเองอ่ะ skin นะกดปุ๊บเลยเมื่อกี้นึกว่าโปรแกรมถ่ายหลุดนะฮะ โอเคเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น skin ผมเป็นไงหล่อเปล่าอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดคุณแบบกดตรงนี้ใช่ไหมแล้วคุณอยากให้เป็นแบบ ไม่อยากจะใช้ skin ตัวเองอยากจะใช้ skin ปลอมๆนะฮะแต่งมั่วๆแบบให้สวยๆนะฮะมี skin ให้เลือกอยู่นะอย่างเช่น skin ผู้หญิงคนนี้นะฮะ กดไปแล้วก็ดูนะฮะมันก็จะทำการดาวน์โหลดนะฮะมันก็จะเห็นว่าเปลี่ยนละนะฮะแต่ผมนี่ผมไม่ได้ใช้นี่นะผมจะแบบเป็นใช้ skin เพื่อน พอดี skin เพื่อนนะโอเคแกลเลอรี่มาอีกรอบนึง นะ skin เพื่อนมา ปุ๊บ เยียบ skin เพื่อนยังไงพอ ไอ้บดแดงนะ skin เพื่อนผมนะเป็นไงสวยเปล่าถ้าคุณเซ็นแล้วใช่ไหมคุณเลื่อนที่ข้างบนนะมันก็จะมีเนี่ย save คุณจะ save ไปตรงไหนเอาผมจะ save อัน ไหนก็ได้3อันนะฮะผมก็จะเอาอันนี้เลยก็แล้วกันเอาไหนก็ได้นะไม่เป็นไร เอาไหนก็ได้ผมเอาอันนี้ก็แล้วกันแล้วก็รอโหลดแป๊บนึง ผมกลัวโปรแกรมอัดมันหลุดมากอะตอนเนี้ยมันชอบหลุดฮะ นะมันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะไอ้มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้สิ อ๋อเนี่ยรูปขึ้นแล้วโอเคนะรูปมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วให้คุณกดดาวน์โหลดเลย นะ ให้กดค้างที่รูปนะฮะ ให้กดค้างที่รูปใช่ไหมแล้วก็คำว่าบันทึกภาพมันก็จะบันทึก นะเอาบันทึกแล้วก็ไปดูกันเอาชึบ นะเอามาครั้งนี้ ขึ้นสิ เป็นไงรูปภาพนะสวยงามไหมบานไทยเลยนะฮะ ก็เป็นไง นะฮะถ้าเกิดใครอยากแบบ เมื่อกี้ตอนที่ผมไปหาแกลเลอรี่นะคุณอาจจะเห็นรูปภาพผมไปแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว ไปถ้าเกิดเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวไปดูให้ชัดๆเลยนะฮะงั้นก็ไปดูรูปภาพผมกันเลยนะฮะดูจบเมื่อไหร่ก็จบคลิปตอนนั้นเลยนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อนๆคนอื่นรู้นะฮะและให้เพื่อนคุณกด sub ให้ผมด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมไปหาเฟซผมนะน้องแฟนอาร์ตก็มาสมัครกันหน่อยนะฮะ ก็ขอจบคลิปเลยกันเดี๋ยวไปดูรูปภาพผมก่อนแล้วค่อยกด หาวิดีโออื่นนะฮะมีวิดีโอขำๆด้วยไม่ใช่มีรูปขำๆให้ดูด้วยนะฮะ ฮิฮิฮิ